สวัสดีครับผมบ้านพรานพรวันนี้ฝนตกอีกแล้ว ฝนตก อ่า ปลายฝนต้นหนาวอีกแล้วพรานพรไปดักข่ายมา ไปดักข่ายมาน่าจะ ยังได้ปลาเยอะอยู่นะ ครับ ฝนตกตั้งแต่ บ่ายสามครับ โอ้โหขี้ขยะเต็มเลย นึกว่าปลาโอ้โห เห็นพอมีปลาอยู่ครับ แต่มันก็ สิบ แปดถึงยี่สิบสองครับฝนจะตก นะ ก็อาจจะเป็นฝนช่วงสุดท้าย ที่ตกที่ภาคกลางนะครับ ที่นี่ไทยธานีครับ นะ ครับโอ้ตกจริงๆครับ ก็คือว่าตกหนักไฟดับ ประมาณ ประมาณสามสามทุ่มครับคือไฟดับ เกือบถึงเที่ยงคืนครับ นะโอ้ ดูครับวันนี้เราจะทำอะไรกินกันนะ ฝนตกอย่างนี้ก็ทำกับข้าวลำบากนิดนึงครับ ผลงานวันนี้นะครับแล้วก็นู่นนะ ตัวใหญ่อยู่นะเนี่ย โอ้ ปลาตะขาวครับ โอ้ นะ นี่ครับวันนี้ผลงานล่าสุด ขยะเต็มเลย ขยะเต็มเลยอ้าวน้ำปลา
ปรากฏ
ปรากฏครับ
กดน้อย
ปรากฏครับปรากฏ น่าจะ กำลังประมาณนี้แหละ ช่วงนี้นะ ครับ
มันต้องดักกลางคืน กลางวันมันไม่ค่อยติดมันไม่ค่อยวิ่ง
อืม
เมื่อคืนมันติดขาวเลย แกะกลับมาสามโมงเช้า
เหรอ โอ้โห ถ่ายถ่ายสามเซนใช่ไหม ครับ ฟ้ายังมืดอยู่เลย นะอาการงี้ก็แสะทั้งวันครับ ทั้งคืน นะ
เมนูอะไรนะ
อ่าครับผม มาครอบเกียรติเนี่ย ใครมาครอบเกียรติเนาะ เข้ามาเข้ามา ผ่านพรประคอขอ ต่ออีกหน่อย วันนี้เมนูปลาหมดเลยครับ ลาบปลาครับ ลาบปลาต้มปลา ลาบปลาต้มปลา
เราใส่ไว้ในการใส่ก้าง
ทอดปลาครับ
มีแต่ปลา
โอ้นี่มีเมนูปลา พอดี ผ่านพรไป หาปลามาครับ
ไข่
ดักขายนะครับแล้วก็นี่ ตูดหมูตูดหมาครับ กับ สะเดาครับมะเขือคืน นะ สมุนไพรเป็น หม้อหุงข้าวเลยครับ มาครับมา นี่ครับต้มโคล้ง นะต้มโคล้งอยู่แล้วครับ ช่วงนี้กินปลาเยอะ
ถ้วยมาให้อาจารย์ใส่
จาน
ไอ้ไอ้เนี่ย
กระเทียมนั่ง
เออ
พอครับ
เดี๋ยวเพื่อน
มาครับมา
เปิดพัดลมมาละ
เปิดก่อน
ฮะ
เสียงหาย
นั่ง
นั่นก็โอยครับลุกก็โอยนะ มีเดินกันเยอะ นะเดินลาบปลาก่อนแล้วครับ
แคบเหมือนเดิม
อ่ะ อ่ะนี่มันวางกัน ก่อน
ก่อน อย่าตายไหม ยังไม่ถึง
มีพรผ่านพรยังไม่ถึงเส้นชัยครับ
หัวทำโน่นทำนี่ยังไม่ถึงเส้นชัย
อืม อืม จะขมหน่อย
เออมีจานพริกอย่างนั้น
อืม
สด
เอาไปสดอ่ะ
เอามาเอามาเลยค่ะขึ้นมา
มา บางทีกินแล้วอืดท้องครับก็เลยต้องหาอะไรที่มันแบบ แก้อืดท้อง
อร่อย
ต้องตายตาย
นี่ครับตูดหมูตูดหมาเนี่ยนะ
อร่อย
ไม่ไม่
พริก อืม อะไรอ่ะ
นี่แหละ
แข็งน้ำ
ยัง มันมาปวด
เอา ให้กิน
แล้วแล้วใส่ทั้งตัวเลย
ใส่ทั้งตัวเลยนะ
มันก็เหยียบเอาแล้วอืม เหยียบขาไปทางโน้นเอา เหยียบบ้าน
เฮ้ยฝนตก
ไม่มียากกระถิ่นเลย
เดี๋ยวมา
เออ
สุดยอดครับ
ไม่เก็บ
แค่นี้ก็สุดยอดแล้ว
ลายไหล
อืมพอยังล่ะ
ยัง
เอา
ถ้าหิวก็กิน
เออ
ยังไม่
พรุ่งนี้ยังมีต่อ
ยังหิว สุดยอด
ปลาและขาวในคลองครับ ที่พร จัดมา ช่วงนี้เยอะไหมวะ
เยอะครับ ลุ้น
มันนะเนี่ย
มันมาก
อืม
ปูนา ขาเก
นาคาจีน
เขาขายโลเจ็ดสิบ
เคยซื้อ มันไม่ค่อยมีหรอก
อืม
มันนะมัน
ลองนะ
ไม่รู้ไงลูก
ได้
อืม
ได้ไหม
มีปะ ยัง มันยังไม่แค่ ยังไม่แค่
ยังไม่ได้อยู่บ้าง
มันต้องพฤศจิกา
ต้องมีสีเหลืองนะ
ใช่
ยัง แต่มันอยู่นะแต่มันยังไม่มี
มันได้ยังไม่แค่
ยังไม่มีไอ้สีเหลืองอ่ะ มีตัวผู้
เคี้ยว
ตัวผู้
อืมมัน ห้องห้อง
อืม ข้างบ้าน
หอยเลย เดี๋ยวไปก่อนก็ได้
อืม
ไอ้ คุณยาระบายครับ ตุ่นหมูตุ่นหมาเนี่ยสุดยอดแล้ว ในการ ระบายของ
ไก่ตัด
ถามอะไร
ยาวจัด ไม่รู้ว่าเงื่อนไหนเป็นเงื่อนไหน
อืม พันกันอยู่ฮะ อืม อืม
เรียก
อืม
ไปขึ้นมาเลย มาเร็วเรา วางกันมองตาคอน เหนียวเลย
เนี่ย เหนียว บางพันก็กรอบนะ ที่เปลือกใหญ่อะข้างหน้ามันจะกรอบ
อาจารย์มาให้ผม
อืม
กรอบ เนื้อเยอะ ไปไหน คม
โล่งคอ
เอายัง จะกินยัง
ช่วงนี้สถานการณ์ฝน
ยัง
ฝนไม่ค่อยนั่นครับ ฝนไม่ค่อยหยุด เพราะว่า ฝนสั่งฟ้า ต้องเก็บกินเก็บยอดอันเนี้ย กิน
ผมเห็นนา ทางไปนาผม ใบก็คือ
ใบใหญ่
ที่ไหน
ทางไปนาของไม่ผ่านนะ
บางทียอดก็อวบนะ
ใช่
ยอดอวบ ทางไม่เดินอ่ะมันขึ้นมา แล้วมันโดนปูนมันร้อนตาย
ตัวนี้มีเมนูปลา
สามป่า
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้
มีเมนูอะไร
คนตะเวนปลาอะไรพวกนี้ ต้องหาอะไรมาแล้ว
ตีนเนื้อไม่ไม่ได้
เย็นก็ฝนตกอยู่
มีปลาน่ะเมนู มีปลาทอดอันนั้น
เอาไว้จาน
อืม ให้หมดความหมด
ปลาเอ้ยนี่เหมาะกับลาบนะ
มันมีกลิ่นไหมจ๊ะ
มีครับ
นะ
มันคล้ายถิ่นเนี่ย
นะ
อร่อย
คล้ายถิ่น แต่จะขมนิดหน่อย
อืม
ผมไม่ถึงกระเดาแล้วมั้ง
โอ้นิดเดียวขมมันเฟื่อน
นะ
นิดเดียว
ขมแบบใบอันนี้ละมั้งอะ ปลาไข่กามา
ไม่ถึง
นะ
ไม่ถึง ขมมันมันนะ
อืม
ขมมันมัน แต่เวลานั้นมันจะ มันจะเริ่มอะไรเนี่ย
มันกินมะนาวไง
อืม อ่ากินข้าวเยอะ
ทำให้บึกบักบึกบัก
กินข้าวเยอะเลย เออ
ข้าวมา เรากินเราก็เลย
ที่กินไปบางอย่างโอ้ เป็นก้อนกลมเลยนะ
ใช่
เป็นก้อนกลมไม่ ไม่ย่อย ผมเนี่ย เรื่องเนื้อเนี่ยเนื้อวัวนะงดเลยกลางคืน มันไม่ย่อย
เนื้อหัวมันต้องกินในนี่ตบปะ
อืมใช่
กินไปพร้อมกันนะนะ
ใช่ ผมโอ้ไม่เอาเลย
อืด
เออเป็น เป็นนั่นแหละเป็นเป็นก้อนอย่างนั้นแหละ
จะเอาข้าวอยู่ไหม
เดี๋ยวแป๊บนึงครับแป๊บ
ดูสถานการณ์แล้ว
แป๊บนึง
ต้องให้กลางก่อน เข้า
ปลา
นี่ครับโอ้น้ำปลา
มีขายห้าเซน
ห้าเซน ปลาทอดน้ำน้ำไอ้น้ำปลาญี่ปุ่นนี่ก็สุดยอดแล้วครับ ปลา ธรรมชาติ
หนัง
ทำอะไรก็อร่อย
อืม
ลองลอง ไม่ได้ขมแบบ ขมมันไม่อร่อยนะมันจะขมแบบมัน ไม่ถึง ไข่กาด้วย
เนี่ย
คือที่กินสะเดาอะกินได้นะแต่กิน
ไข่กาไม่ได้นะ
เนี่ยมันก็ขมอะไร
ไม่เพราะว่าเราไม่เคยกินมาก่อนไง
ใช่ นี่กินฝักไข่กาทีไรมันก็ขมโอ้โหขมอะไรขนาดนั้น แต่สะเดาไม่กินได้
เราเรากินกินมาตั้งแต่เกิดเรากินนานแล้ว
อืม
ขมหวาน
อืม
ไม่ขมเหมือนสะเดานะ
ไม่ขมเหมือนกัน
กิน ไม่เอา กินฝักไข่กาทีไรที่เขาว่ามันขมขมมันนะ คือความรู้สึกพี่นะ
มัน ไม่มีอะไรขมแล้วสะเดาแล้ว
อืมก็ใช่อะ แต่พี่กินฝักยอดฝักไข่กากับฝักไข่กาเนี่ยปรากฏว่ามัน มันขมมากจริงๆเลยนะขมมากจริงๆเลย
ไม่แต่เราไม่คุ้นกับมันนะ เราไม่คุ้น
ถ้าหาเพราะว่ามันเพราะว่ามันไม่ขมพี่ก็ว่าโอ้โหทำไมมันขมจังเลย
เราไม่คุ้น
อืม
ดูเด็ดปลาใหม่
ลาบปลาแล้วก็ วันนี้คือปลา วันนี้นะปลาได้มาวันนี้
อร่อยนะ มันมันพี่ว่ามันอร่อยกว่าทุกครั้งนะ
อร่อย
เพราะว่าปลามันสดนะ
มันสดแล้วก็แบบเรามาทำกินเลยอะ
เออพี่ว่ามันอร่อยกว่าวันเนี้ยอร่อยกว่ากว่าทุกครั้งเลย
แล้ววันนี้ฝนก็ตกเลยครับ
เพราะปลามันสดนะ มันก็เลยอร่อย
ไม่แน่ถ้าแดดจะจัด พี่บอลอาจจะได้ทำปลาแต่กลางวันแล้วล่ะ วันนี้มันมันฝนตกนะ
ทำมันน่าหรอจ้ะต้องมาทำความสะอาดวัด ลืมไป วันเนี้ย มีหลายงาน
ทำเพื่อวันพระหรือว่าทำเพื่ออะไรวันพระเหรอ
ไม่ใช่อาจารย์ไม่ใช่
จะถึงกฐิน
จะถึงงานกลัวเขาก็เลย
อืม
เกณฑ์คนไป รื้อใหม่ทำใหม่วัด
อีก
จานไปดู
ตามไปดูใหม่เถอะ
เดี๋ยวยาวอีกแล้ว
ฉีดยาไปแล้ว
เอายาวแล้ว
ฉีดยาแล้วแล้วก็ในวัด
ครับ
ในที่วัดที่ที่อาจารย์เอาน้ำไปลงแล้วก็เปลี่ยนใหม่
ก็
ทำความสะอาดใหม่หน้าก็ติดหน้ากุฏอาจารย์หลวงพ่อก็ ทำความสะอาดใหม่
บอกกินมัน
ตรงนั้นหมดแล้วก็ในห้องที่เก็บของก็ทำความสะอาดใหม่หมดอาจารย์วันเนี้ย
ก็คือ ใหญ่เลย
ใหญ่เลยวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้อีกวันนึง แล้วก็เคลียร์ข้างบน พรุ่งนี้ข้างบนนะทีนี้ ตรงที่พระนั่ง ไอ้หนิงก็เอาผ้าไปซัก ผ้าม่านไปซักให้
อืม
วันนี้พี่ก็ไปเคลียร์ตรงหน้ากุฏเขาตรงตรงตรงโต๊ะตรงอะไรนั่นนะหมดเลยอาจารย์
อืม
เช็ดตรงเช็ดโต๊ะปัดขี้โฟงขี้ฝุ่นหมด
ถึงวันงานจริงมันก็กลับมาเลยอีก
ใช่ทีนี้มันก็ก็ยังมันก็ยังดีว่ามันมันมันได้ล้างก็ทีนึงอ่ะโอ้โห
อืม ได้ได้ทำบ้างแล้ว การมะพร้าวลวก
ข้าวมะพร้าว
ไม่ต้องไป
มันก็เลยมันโอ้โหมันมันเหมือนมันล้างสักทีนึงอะอาจารย์ ทำความสะอาดให้เขาหน่อย
อย่างน้อยครั้งหน้าก็เบาแรงนะ
โอ้โห
ใช่นะ
อาจารย์เลย
ว่าพี่แดงสักพี่แดงสักพี่นะ
ผิดตา ผิดตาอาจารย์ไม่ได้ถ้าอาจารย์ไปเห็น
กิ่งมะพร้าวร่วงเลยช้า
ครั้งหน้าเบาแรงฮะ
เบา
อืม
เบามากในห้องในห้อง
อืม ขอบคุณครับ
พอไหมน่ะจ๊ะอิ่มอิ่มไหมน่ะ
พอ พอ
พอดีเลยนะ
อืม
พอครับพอแล้วไม่เอาไม่ต้อง ใส่แล้ว
เอาไม่ได้ใส่ เลยหน่อยนะ
ถ้ามากกว่านี้เดี๋ยวใบ ตุ่มมันจะมาจะไม่ทำงาน
อร่อยนะเออ
มัน
เหลือตรงเออ
มันต้องห่อไว้ก่อน
ตรงข้างนั้นยังไม่ได้ทำเลยตรงข้างตู้กับข้าวน่ะ
อืม
ยังไม่ได้ทำเลย
อย่าลืมทำอย่างอุทิศหลวงพ่อเลยนะ
โอ้โห
ที่ไปนั่งกันอะ ที่ไปนั่งกันอะ
ทำแล้ว
ทำอะไรนะ แล้วหลังนั้นนะที่เป็นป่ายุงอะ โอ้นะป่านั้นนะ นี่ยิ่งฝนตกงี้นะพี่พรเอ้ย ไอ้ ตะขาบเอ้ยยุงอะไรใช่ไหมผมว่าโอ้โหแน่นอน
ห้องเขา
ต้องยาวกว่าผง
ตรงรูปอาจารย์ตรงเห็นรูปตรงที่รูปข้างฝา
อืมอืม
นั่นน่ะ ปวกกินน่ะ
อืม
จริงๆ ไอ้เหน่งไอ้เหน่งมันเอาเอาไปเช็ดขี้ฝุ่น ตะปูมันหลุด
อืม
ตาเลยรูป ศพ องค์พามั้งอะ รูปองค์พาปวกกินน่ะอาจารย์ ข้างหลังอะ ที่ติดผนังอะนะ แกะออกมาอาจารย์ปวกกินน่ะคิดดูเถอะ
คือถ้าอยู่อะไม่เป็นไรถ้าแก่ร่วง
เออ
ก็ บวกกินนานแล้ว
บอกโอ้โห ปวกกิน ช่วยพี่ไปเอายาไปฉีดให้ ในห้องโน่นห้องเก็บคงเก็บของรื้อใหม่หมดทำใหม่ คือโหล้างสักทีหนึ่งอะ คุณน้องคุณน้องเขาก็ไปวันนี้ไปช่วยยายน้อย คุณน้องยายน้อยไปวันนี้
คือแบบ ก็ดีถ้าครั้งหน้าผมว่าใกล้วันใช่ไหม
อ่าอาจารย์มันมันเบาแล้วไง
มันก็ได้เบาแล้ว ดีกว่าเราไปหนักตอนวันนั้นเดียว
แล้วก็โอ้โหเคลียร์หมดตรงนั้นน่ะสะอาดแล้วอาจารย์เห็นไหม สะอาดมันก็จะไม่ไม่เต็มร้อยหรอกนะแต่มันก็ยังดูดีกว่า
ดีกว่าคราวก่อน
ค่ะ ทีนี้พรุ่งนี้ก็จะเป็น ข้างบน ข้างบนวันนี้ก็มีข้างบน
อืม
ข้างบนก็แล้วเนี่ยส่วนข้างบนอีกส่วนหนึ่งทีนี้เหลืออยู่ตรง ตรงห้อง ห้องใหญ่อะทีนี้ ห้องข้างหลัง พรุ่งนี้จะเป็นข้างบนนั่น
คนอื่นไม่ใช่คนอื่น หมู่ห้าเนี่ย
อืมหมู่ห้ามีพี่ พี่พี่พร พี่ช่วยพี่ไอหนิงป้ามา ที่ตายานันนี่นะ คนที่เคยเป็นป้ามาเขาไปกวาดทุกวันโกนมาพวกพี่เนี่ย แล้วก็มีหมู่สิบสองมันมีใคร มี ตาน้อยลุงน้อยเยอะเลยผัวเมีย แล้วก็ตาหน้า อบตก็ไม่มาผู้ช่วยไม่มีสักคนผู้ใหญ่ไม่มีสักคน
เป็นเหมือนวัดหมู่ห้าเนาะ
อืม
ใครทำก็ได้
หลวงพ่อเขาก็บอกแล้วว่าใครทำใครได้ เพิ่งเอาพระไว้ไหน
เป๋าตังค์เอ้ย เป๋าตังค์ คุณน้องไก่ น้าน้อย
ใครทำก็ได้
ที่ ไอ้ อะไรวะ ผม
อย่างนี้
ของวันนี้ย้ายมาครับ
เราไม่ได้บังคับใครหรอก ขนาดตอนนั้นน่ะร้านตะโลดอ่ะตะโลดเขาไม่ได้ไปเขาเมียเมียเขาก็เอา ตังค์ให้พี่ห้าสิบบาท แล้วเขาก็ซื้อทิชชู่ เป็นห่อๆนะ แพ็คหนึ่งแล้วก็น้ำยาล้างจานมาสองขวด แล้วก็ฟองน้ำล้างจานแล้วก็ทำพี่ก็ไปซื้อ คาราบาวมาให้ห้าขวด ที่พี่เขาให้ตังค์ไปนะ
ไม่ให้ไก่
ไม่ให้ใครกินหรอ
มีข้าวกินขวด น้อย แค่นี้ เหลือ
เหลือกี่ขวด เอาไปพรุ่งนี้เลย เพิ่งจะรู้
มันก็ลืมนะ
เออ แล้วก็ดีเจอะไรนะ คอยใส่
พอใจ
คอย คอยใจเนี่ย
ใครเข้า
อยู่ไหนบ้าง เหรอ ดีเจพอใจเหรอ เขาชื่อพอใจเหรอ
นะครับใคร
เขาก็ เขาก็ทำ
พี่ พี่สะใภ้เม็ด
เนี่ย มีสะใภ้แม็ก มีสะใภ้แม็ก
เม็ด ในวัดมัน
แม่ในโม่ง
เมโมง
ใช่ไหม
อืม
เอ๊ะคนเนี้ย
อืม
นะครับใครจะรวมบุญกฐินนะวัด
เอ้าคน
วังศรีทานะครับ
อืมใช่
วันที่สิบ พฤศจิกายนหกเจ็ดนะครับก็มา ร่วมบุญที่วัดนะครับ เราจะมาบริจาคสิ่งของก็เข้ามาได้ที่วัดนะครับมาช่วยกัน ทำความสะอาดวัดนะครับอยู่ที่หมู่
สิบสอง
สิบสองนะครับบ้าน
บ้าน
ตำบล บางตัวอย่างนะ
บ้านวังสีทา
วังสิทธา
บ้านบางสีทาครับ นะครับก็มี งานกฐินนะครับ ตรงกับวันอาทิตย์ นะท่านใดว่างก็
ก็ได้มีโรงทาน
มีโรงทาน
นะครับมีโรงทานท่านใดจะประสงค์ที่จะทำโรงทานก็มาติดต่อ ที่วัดได้นะครับหรือว่าจะ ทำบุญทำกุศลก็ ติดต่อได้นะครับนะรับ เสมอนะครับ บาทหนึ่งสองบาทได้หมดครับไม่ได้มีการบังคับนะครับ การทำบุญไม่มีการบังคับ ช่วยกันครับ ท่านใดที่ มีจิตเป็นกุศลนะครับ ก็เม้นไว้ใต้โพสต์แล้วก็ เดี๋ยวจะ แนะนำอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ฝนฝนตกครับ ฝนตกเพิ่งจะหยุดไปไม่นานนะครับก็เลยกินข้าว นี่เมนูปลา พรานพรนะครับ
ปลาสามอย่าง
ปลาสามอย่างครับ เหมือนกับไก่สามอย่างนะ ครับ